วันนี้น้องกีตาร์กลับมาค้างกับพ่อเล็กครับที่บ้าน สามวันสองคืนนะอันนี้เขาอยากกินผัดไทยกุ้งสดนี่กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ประมาณนึงเลยแหละ นะห่อละเจ็ดสิบห้าบาทนะดูแพงนะแต่เยอะแล้วก็คุ้มอร่อยวัตถุดิบเขาดีกุ้งแห้งเขาก็ใช้กุ้งตัวใหญ่ๆนี่โทษทีต้าต้าหยิบกุ้งแห้งหยิบกุ้งแห้งดูนะ นี่กุ้งแห้งโอ้โหนี่หลายตัวด้วยตัวใหญ่มากครับกุ้งแห้งไม่ใช่ตัวเล็ก มีอะไรหมูย่างไก่ทอดแล้วกับข้าวของพ่อนะเป็นแกงขี้เหล็ก แกงหมูขี้เหล็กแล้วก็มี เอ่อผัดกบ <laughs> ผัดเผ็ดกบ
เออ
มาเดี๋ยวพ่อปรุงให้พ่อปรุงให้
แล้วอร่อยเหมือนกบทอดนะ
เออวันนี้กลางวันก็ไปกินเกาเหลานะไปกินเกาเหลากันมาเกาเหลา ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาเออเอาเอาติดฟัน ไอ้ถังขยะอยู่ไหนลูก ถุงขยะอยู่ไหนเอออย่างงง บ้านก่อนครับ
บ๊ายบาย
อืม